การดำรงชีวิตวันวันหนึ่งให้รอดพ้นจากความตาย ให้อยู่รอดได้ ก็เรียกว่าเป็นของยากแล้วแต่เราทั้งหลาย สามารถดำรงชีวิตตนให้รอดพ้นจากความตาย เป็นปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งจนครบครบรอบก็ยิ่งว่ายากไปอีกกว่าจะรักษาชีวิตจิตใจตนเองรักษาร่างกายตนเองดำรงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทต้องผ่านความเจ็บความไข้ความมีโรครุมเร้าในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเรียกว่าแทบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่เราสามารถดำรงชีวิตให้รอดหรือผ่านพ้นมาได้นี่คือบุญแต่ถ้าเราไม่มีบุญเสียแล้วเนี่ยหมดบุญหมดวาสนาจะได้จะเยียวยารักษาบำรุงอย่างไรจะได้มันก็พ้นไม่ได้เรียกว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์อย่าว่าเป็นของยากเหมือนเต่าตาบอด ที่ธรรมกถึกท่านเทศนาไว้เมื่อคืนเต่าตาบอดโผล่หัวขึ้นมาใน ทะเล นานๆครั้งหนึ่ง จะมาโผล่ตรงกับไอ้ แอกไม้ไผ่ ถ้าเป็นของยากไปอีกแต่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ว่าเป็นของยากถ้าไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีวาสนาไม่มีศีลห้าเป็นพื้นฐานแล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้เกิดเป็นมนุษย์เลย สัตว์ทั้งหลายต้องสร้างบุญบารมีได้คุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ถึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ เรียกว่ากิจโฉมนุสสปฏิรามโอการเกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐ เมื่อได้เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยยังได้มาพบพุทธศาสนาอีกก็ยิ่งเป็นของยากไปอีกพบพระพุทธศาสนาเมื่อได้เกิดมาพบพุทธศาสนาแล้ว มีศรัทธานิยมมีศรัทธาความเชื่อบางศรัทธาความเลื่อมใสในธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและในการสร้างบุญบารมีในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังเป็นของยากไปอีกเมื่อมาศรัทธานิยมแล้วเนี่ยตั้งตนในการประพฤติปฏิบัติมีศีลมีทานมีภาวนา ก็นับมาเป็นของยากไปอีก เมื่อน้อมใจมาประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยสามารถยังตนให้บรรลุธรรมตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่สุดนี่ก็ยิ่งว่านับไปยากไปอีกทีเดียวสามารถบรรลุธรรม ในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่ายากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย บุคคลที่สามารถบรรลุธรรมตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์อรหันต์เนี่ยต้องสร้างบารมีมาหนึ่งแสนกัป นี่ว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยสามารถรักษาชีวิตของตน ร่างกายของตนให้มีอายุยืนยาวให้มีอายุยืนยาว ได้มากที่สุดผ่านพ้นอะไรต่างๆมามากมายนะสามารถดำรงชีวิตได้ยืดยาวนะ ในการกินอาหารได้โดยความเหมาะสม พักผ่อนได้เพียงพอดำรงชีวิตไม่ประกอบด้วยความเสี่ยง มีศีลมีทานมีภาวนาเป็นการบำรุงจิตของตนให้ดีนะจึงสามารถที่จะดำรงชีวิตของตนให้ยืนยาวได้ถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตของตนด้วยความเสี่ยงและไม่เหมาะสมแล้วตอนนี้อัตภาพร่างกายนี้ก็เสื่อมทรุดลงไปได้ไวกว่าเหตุฉะนั้นบุคคลที่สามารถดำรงชีวิตได้ยืดยาวมีอายุยืนยาว ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยปีร้อยยี่สิบปีเลย เนี่ยว่านำมาเป็นบุญนะหรืออย่างที่เราได้ลืมตาขึ้นมาในแต่ละวันหนึ่ง ในแต่ละวันแต่ละวันนะหากที่เรานอนหลับลงไปเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเรียบร้อยเลยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโมฆะหมดเลยแต่วันทุกครั้งที่มีการตื่นขึ้นเนี่ยนำว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะแต่ว่าขณะที่มีการตื่นขึ้นในเช้าของทุกๆวันนะเป็นโอกาสอันดีนะโอกาสอันดีที่เราจะได้ต่อยอดของความเป็นผู้มีบุญมีกุศลนะคือการต่อยอดด้วยกันให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาด้วยการบ่มบำเพ็ญสร้างบารมีปรากฏขึ้น ทุกลมหายใจเข้าและออกนะเนี่ยว่าให้ทานก่อนกินมีศีลก่อนไปดูใจก่อนนอนนะในวันทุกครั้งที่เราลืมตาตื่นขึ้นนะนั่นคือชีวิตใหม่ของอีกวันหนึ่งและในชีวิตใหม่ของอีกวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ต่อยอดสร้างสมคุณงามความดีปรากฏขึ้นแล้วจิตใจของเราจะไม่ได้รับกำลังเลย มัวดำหมกมุ่นวุ่นวายอยู่ในการแสวงหาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะอันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะเอาติดตามตัวไปได้ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายต่างๆนั้นมีประโยชน์ในขณะที่เราดำรงลมหายใจอยู่เท่านั้นพอหมดลมหายใจไปเสียแล้วจะมีมากมายกายกองขนาดไหนก็เอาไปไม่ได้เป็นโมฆะไปหมดเลยเหตุฉะนั้นวันทุกครั้งของการตื่นขึ้นในแต่ละวันนะคือชีวิตใหม่ของวันนั้นนะแล้ววันนั้นเราจะใช้ชีวิตของเราเป็นอย่างไรเราจะใช้ชีวิตของเราประกอบด้วยการทำคุณงามความดีนะให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามีจิตน้อมไปในพระพุทธเจ้าทั้งหลายทำความตื่นรู้ให้ปรากฏขึ้นตั้งจิตใจของตนเองชีวิตของตนเองด้วยความไม่ประมาทพอมองเห็นว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นโลกสันนิบาตนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงทุกสิ่งทุกประการเลยเหตุฉะนั้นว่าขณะที่เรานอนหลับลงในแต่ละวันแต่ละวันนี้ถ้าไม่ลืมตาตื่นขึ้นของเช้าวันนั้นนะชีวิตของเราก็หมดลงไปเรียกว่าบุญหมดหมดบุญไปแต่ถ้าเราได้ตื่นขึ้นแสดงว่าเราโชคดีหลายเป็นผู้ยังมีบุญมีกุศลค้ำชูจิตใจของเราได้อยู่ เห็นว่าแต่ละวันแต่ละวันที่ดำรงชีวิตนั่นเป็นสิ่งที่ยากมากกว่าจะรอดพ้นไปในแต่ละวันนะเราก็ย้อนมองกลับไป เดี๋ยวว่า มองย้อนกลับไปว่าเส้นทางของชีวิตที่เดินมาแต่ละวันแต่ละวันนะ จนทั้งว่ามาอายุถึงป่านนี้นะเส้นทางที่เดินมาไม่ได้ปูด้วยพรมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้สะดวกสบายเลยล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางที่ต้องล้มล้มลุกคลุกคลานนะกว่าจะเอาชีวิตรอดได้ในแต่ละวันแต่ละวันนี้ไม่ใช่ของง่ายเลยเราก็จะเดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไปจนสิ้นสุดยุติ คือลมหายใจมาดับลงไป ตลอดเส้นทางในการเดินมาเนี่ยเราย้อนกลับดูไปแล้วว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยยากลำบากแค่ไหนกว่าจะเอาชีวิตรอดได้ไม่ใช่ของง่ายเลย นี่จะเรียกไม่เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลได้อย่างไรฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งรอบรอบตัวเราและในตัวเราและแม้กระทั่งในตัวจิตใจเองนะเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ทนสภาพเดิมไม่ได้อนัตตาควบคุมให้เป็นไปตามต้องการไม่ได้อันนี้เป็นจุดสำคัญมาก แม้บุคคลจะมีชีวิตยืนยาวถึงหนึ่งพันปีห้าร้อยปีนี่หรือร้อยปีนี่แต่ไม่สามารถที่จะมองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะไม่สามารถจะมองเห็นความแก่ความเจ็บความไข้ความตายหรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้การดำรงชีวิตยืดยาวถึงขนาดนั้นนะก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยภัตเตเอกรัตโต บุคคลที่ดำรงชีวิตหรือมีอายุยืนยาวอยู่เพียงแค่ลมหายใจเดียวหรือเนี่ยมีอายุยืนอยู่เพียงแค่ราตรีเดียวเดี๋ยวพูดง่ายๆว่า ถ้าจังหวะนั้นเราสามารถรู้ได้ว่าเรามีอายุยืนยาวอยู่เพียงแค่ราตรีเดียวราตรีเดียวก็คือวันหนึ่งก็คือหนึ่งนะ แต่สามารถมองเห็นความไม่เที่ยงของชีวิตมองเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายมองเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะจิตใจก็คลายความหลงลงไปจึงรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่น แม้มีอายุยืนยาวอยู่เพียงแค่ราตรีเดียวคือวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะก็เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดเพราะว่าเห็นสิ่งต่างๆที่ธรรมชาติแสดงตัวออกมาคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะจนทั้งจิตนี่คลายความลุ่มหลงลงไป ไม่ยึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็นตัวเราของเราได้ เรียกว่าภัตเตเอกรัตโต เอการโตคือราตรีเดียว พัทเทแปลว่าประเสริฐ เนี่ยประเสริฐการเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนจนตั้งว่านำไปสู่การปล่อยวางนำไปสู่การคลายความหลงได้คือก้าวเข้าสู่วิราคะคือยอดของธรรมทั้งปวงคือการคลายความหลงเนี่ย จึงเรียกว่านับ มีชีวิตที่ประเสริฐที่สุดนะเหตุฉะนั้นเราขณะที่เราตื่นนอนขึ้นในแต่ละวันคือการเกิดขึ้นของวันใหม่และการเกิดขึ้นของวันใหม่นั้นนะเราจะดำรงชีวิตอย่างไร จะหมกมุ่นวุ่นวายเหมือนอย่างเก่าเราก็หมดเวลาไป อย่างไรว่าการเวลาในย่อมกลืนกินสัตว์โลกผู้ประมาทนะนี่แต่ตรงนี้เองที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าขยะวยะธรรมาสังขาราอนิจจาขยะวยะธรรมาสังขาราอนิจจานะดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาเนี่ยดูก่อนผู้เห็นภัยทั้งหลายภิกษุทั้งหลายมาสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดาสัมเพทไอ้อัปมาเทนะสัมปติทาติขอเธอทั้งหลายยังประโยชน์ตนและผู้อื่นถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดดังลงชีวิตอยู่ในความไม่ประมาทนะพอมองเห็นว่าโลกนี้ โลกสันนิวาตเนี่ยมีแต่ของไม่เที่ยงเท่านั้นเลย เหตุฉะนั้นเราจึงต้องสำรวมใจของตนตักเตือนใจของตนดูใจตนแก้ไขใจตนให้ดำรงอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องคือเส้นทางที่เป็นเหตุเป็นผลนำไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ใจของตนนะ อันไหนที่เป็นความชั่วทรามบาปช้าที่จะปรากฏขึ้นนะเราก็สลัดออกไปไม่ตามไป รักษาจิตรักษาใจของเราไว้นะ มุ่งมั่นทำแต่คุณงามความดีนะให้เป็นอาหารจิตอาหารใจให้เป็นที่พึ่งของจิตใจเราตรงนี้เรียกว่ากิจโฉมนุสสัมปติราโมนะการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะเพราะเราได้สร้างบุญบารมีเราได้รักษาพรหมจรรย์เราได้ประพฤติปฏิบัติให้นำตนให้พาตนให้พ้นจากความทุกข์ได้และเราสามารถทำจิตทำใจเราให้มองเห็นสัจธรรมความจริงจนทั้งจิตนี่คลายความลุ่มหลงละวางบางเบาสิ่งที่ร้ายทั้งหมดนี้ได้เดินตามรอยทางแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประทานพระศาสนาเอาไว้ จะเรียกว่าเป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีนะเรียนสร้างบุญบารมีนะนี่ว่าการเกิดนะจะครบวันเกิดในแต่ละปีแต่ละปีไม่ใช่ของง่ายเลยไม่ว่าใครต่อใครเนี่ยสามารถดำรงชีวิตตนให้ผ่านไปปีหนึ่งได้แล้วประจบกับปีหนึ่งประจบพบเจอมาแล้วได้มีชีวิตของเราในการสร้างบุญบารมีต่อไปนะนี่คือการเอาบุญที่มีอยู่แล้วนั้นต่อผลบุญเนี่ยเรียกว่าต่อยอดออกไปอีกเนี่ยจนทั้งว่าอายุยืนยาวนะ จนถึงที่สุดแล้วก็ดับสลายลงไปแต่จิตใจของเราได้รับผลคือความร่มเย็นเป็นสุขปรากฏขึ้นภายในใจตนมากกว่านั้นก็สามารถชำระกิเลสภายในจิตของตนเองให้ขาดสะบั้นลงได้ จึงว่าสิ้นสุดยุติของการเวียนว่ายในว่าการเกิดมาในครั้งนี้เป็นการเกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราเนี่ยไม่ได้ลงชีวิตที่จะหาแต่เพียงของภายนอก คนทั้งหลายที่เป็นผู้เขา คนทั้งหลายเป็นผู้บอด ทำตนเพลิดเพลินอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือการสัมผัสถูกต้องอันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปมาสิ่งต่างๆนี้ว่าเปรียบเสมือนงูพิษอันเป็นเหตุให้เขาเรานั้นต้องพบกับโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาพบกับความเศร้าโศก อะไรรำพัน เป็นความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นเพราะธาตุร่างกายกำเริบเป็นความทุกข์โทมนัสความทุกข์อุปายาสะทอดถอนใจหมดอะไรแต่อยากหาเพราะเพราะว่าสิ่งที่เขาเพลิดเพลินยินดีนั้นนะ เป็นสิ่งที่ไม่จีรังถาวรเลยเนี่ยจึงเป็นเหตุให้เขาเรานั้นนะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในหาประมาณไม่ได้เนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้พุทธสัตว์ทั้งหลายพึงเป็นผู้ตื่นรู้ มีความตื่นดีแล้วมีความรู้ดีแล้วมีความน้อมไปในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดำรงชีวิตของตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรรเสริญว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านี้นะเป็นสาวกของเราตถาคตนะจะเรียกว่าสร้างบุญบารมีไป อายุอานามของคนอย่างเรามันไม่ได้มาก เราทั้งหลายก็คาดไปว่าจะเป็นหลายสิบปี เจ็ดสิบแปดสิบปีนะแท้ที่จริงตามสัจจะความจริงแล้วทีนี้ไม่หายใจเดี๋ยวนี้คือตายเลยแสดงว่าอายุของคนอย่างเรานะยืดยาวอยู่เพียงแค่ลมหายใจเดียวเท่านั้นเองหายใจเข้าไม่ออกตายหายใจออกไม่เข้าตายนี่เรียกว่าอายุของคนอยู่ตรงนี้เหตุฉะนั้นว่าทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกนะประมาณเพลิดเพลินเลินเล่ออย่างเก่าไม่ได้แล้ว ต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนี่ประกอบคุณงามความดีให้เป็นที่พึ่งพาในจิตใจของเรา มีคำกล่าวว่าไม่ช้าไม่นานชาติเราจะถูกชรานำไป ความชราคือพญามัจจุราชนำไปสู่ที่ประหัตประหารเมื่อเราตับสลายตายลงไปแล้วหนทางข้างหน้าแม้เสบียงที่จะติดตามตัวไปก็มิได้มี ศาลาพักกลางทางก็มิได้มี เราจะทำอย่างไรเนาะ นี่จะเรียกว่าย้ำเตือนตัวเองว่าไม่ได้แล้วศาลาพักกลางทางขณะที่เดินทางเนี่ยต้องแวะพักเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเลยแม้แต่เสบียงติดตามไปด้วยเลยก็ไม่มีเนี่ยเมื่อดับสลายตายลงไปเราเราจะไปพึ่งพาอาศัยอะไร ที่ที่ว่า อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเป็นสิ่งที่ต้องย้ำเตือนแล้วเนี่ยถ้าจากโลกนี้ไปเราไม่มีใครช่วยเราได้นะขณะที่เราลงชีวิตอยู่เนี่ยคือการสร้างการประกอบหรือการดำรง การประพฤติปฏิบัติเหตุให้มันให้ปรากฏขึ้นนั่นคือเหตุแห่งความร่มเย็นเป็นสุขตั้งแต่ให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนานะ แต่พอรำลมหายใจมาดับลงไปเท่านั้นโลกเบื้องหน้า เป็นโลกแห่งการเสวยผลกรรมคือการกระทำในขณะที่เรามีชีวิตอยู่นี้เป็นผู้สามารถเลือกสรรได้ว่าจะทำอะไร พอจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยโลกเบื้องหน้าจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าโลกเบื้องหน้านั้นเป็นโลกแห่งการเสวยผลของการกระทำเท่านั้นนะเหตุฉะนั้นจึงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีการสำรวมจิตตักเตือนตนทุกเมื่อ เนี่ยแล้วชีวิตของเราจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขนะมีวิหารธรรมเป็นที่พึ่งพาในใจตนนะเอารับพรไป